และบัดนี้เหตุการณ์ผ่านมาหลายปีครับพระราชบุตรสนธยารับบทโดยพระเอกฟรีสไตล์น้องไอซ์ อนันต์ ส่วนเจ้าสายันนั้นรับบทโดย พระเอกหลานชายคนโปรดครับพรหมมินทร์ ไม้หอม
หลวงพ่อมีคนมาทะเลาะกันหน้าวัด เอ๊ะ
ใครใครมาทะเลาะกันเนี่ยฮะ
มาทะเลาะกันยังไงหน้าวัดเนี่ยหลวงพ่อ
มาทะเลาะกันเนี่ย
อันดาบควร ที่ควร ครบ ผมเรียนจบ จนจำ เป็นความประเสริฐ ที่เลิศล้ำดูงดงาม สง่า ว่าเรียนอะไร หนึ่งจะสู้ เขาเรียนรู้ วิชา
เรียนง่ายเนาะ
ไม่ร้องเลยเด็กสมัยนี้หรือว่ามันจะเป็นใบ้วะ
ไม่น่าใช่หรอกนะดูเกดูเก
โตมาเป็นตะกองดาวเลย
เอ๊ะ เราฝึกความสามารถ อยู่ นอกราชฐาน ถ้าอยากจะเชี่ยวชาญ ก็ต้องมันศึกษา ทั้งท่าที ทั้งท่าทีควรครบ เราเรียนจนจบ ตำรา มีลิเกให้ดูด้วยลูก เออดีเว้ย ปีหน้าหาลิเกคณะนี้หลวงพ่อเล่นดีกว่า
จริงว่า
จริงจริงดูดิโอ้โหแฟนคลับตามมาเพียบเลยแฟนคลับเขาไม่คิดจะตบรางวัลตัวอื่นมั้งเหรอ
คณะไหน
นี่คณะเราที่โตนพรัตน์ ไม่อายกันนานไปแย่
อ๋อ
แม่กูไปลอยกระทงที่ไหนวะเนี่ย
ใครก็ไม่ครับใครสีเดียวกับลิเกเลยครับครับครับ
ใครผม
อ้าวอ้าวที่ผ่านนี่ไปได้รางวัลที่เด็ดเลย
นะครับผม เออ วัดเงียบหน้าพาแม่มาเดินจงกรมที่พายแล้วกู สบายใจถ้าได้อย่างนี้สบายใจแล้ว
โย ผมมินไม้หอมรับด้านซ้าย
เออเดี๋ยวไอ้อนันต์ก็ต้องรับด้านขวา
ครับ
ไหนยังไม่มีไง
รับไป
ขอบพระคุณมากนะครับ
พอจ้ะ
ขอบพระคุณมากครับลมใจที่มีกับเพลงผมมินไม้หอมนะครับ
จ้ะ
ถ้ามีโอกาสตอบแทนพวกเราจะตอบแทนทุกท่านให้สาสมกันเลยทีเดียวนะครับ
ใช่แล้วครับผม
วันนี้แบงค์
อ่าถ้ามีโอกาส
แบงค์ไม่ค่อยสุกนะแบงค์
อ่าแบงค์ไม่ค่อยสุขไม่เป็นไรช่างแม่เมื่อได้เท่านี้ก็ถือว่าดีแล้ว
เดี๋ยวใครกันเนี่ย
ถวายบังคมองค์ราชโอรส
กลับลงมา
แล้วก็เจริญสุขเถิด
ไม่ใช่เขาเอาเขาป่าไปปัก
ไหว้จ้ะหลวงตาไหว้จ้ะพี่
นี่ใคร
เอ้า สายันเอง
ยังหนัก
สายันไงที่พี่กับหลวงตาเลี้ยงมาตั้งแต่ยังเล็กเลย
นี่
มาดูจำไม่ได้สิ
แล้วใครอ่ะ
สายัน
เอ้าสายยันนั่นมัน
เออ
สายันคนนี้
เอา
สนธยา
มึงมั่ว
นี่มึงรู้ไหมเนี่ยใคร
อย่าแย่งกันสิ
ไม่มึงอะรู้ไหมว่ามึงชื่ออะไรตอนนี้
กูรู้
โยมยังง่วงกันไปทุกทีเชียว
สายยันสนธยา
ว่าไง เออ
เฮ้ยกูยังเรียนอยู่นี่อยู่เลย
เอาแล้วไอ้นี่มึงลูกมึงเอาอะไรมาเนี่ยนี่เป็นลูกแดนเซอร์เปล่าเนี่ย
เออพ่อ
นี่สองคนโตเป็นหนุ่มแล้ว
ฮะ
โตแล้วเหรอโตแล้ว
หลวงตา ผ่านไปยี่สิบกว่าปีแล้วเนี่ย
โอ้
ยี่สิบปี
ยี่สิบปีผ่านไปแล้ว
นี่กูไม่ได้ขี้มายี่สิบปีเลยเหรอ
ดีแล้ว
โอ้
ไม่เปลือง
เอา
เออผมจะเล่นง่ายจริงเลย
เอา
เดี๋ยวโอ้โห นี่นะเขาว่า เด็กนี่นะเป็นลูกเต้าเราใครก็ไม่รู้ เวลามันโตมามันหน้ามันจะเหมือนคนเลี้ยง
ใครนะ
ฮะ
เด็กเนี่ย
โคนอาภัพเลยนะเหมือนคนเลี้ยงอาภัพมากนะ
กูเลือกไม่ถูกเลยจะเหมือนใครดี
รูปร่างเหมือนสับเปลือไม่ดีเลย
มึงจะเอาอะไรเรื่องเอาเดี๋ยวบอกมาพี่กู
ไม่เลือกดีกว่า
นี่แต่งเนื้อแต่งตัวก็แหม ฝีไม้ลายมือเป็นยังไงบ้าง
ใครครับใครใครรับรางวัล
ให้นั่นแหละ
ลูกศิษย์ก็ หมั่นซ้อมกับองค์ราชโอรสทุกวัน
ดีแล้ว
ก็อย่างที่หลวงตาได้เคี่ยวเข็นแหละครับ
เองเนี่ยฝึกเอาไว้ดีต่อไปพระองค์ท่านสนธยาเนี่ยถ้าได้ของบ้านของเมืองเนี่ยเองจะได้เป็นมือซ้ายมือขวาพระองค์ท่านซะ
อ่าคอยดูแล
หลวงตาครับ
ไง
เห็นทีว่าคงจะไม่เหมาะ เพราะว่าราชโอรสเนี่ย พระองค์ท่านเนี่ย มีเชื้อพระวงศ์ ส่วนศิษย์เนี่ยเป็นเพียงเด็กว่าพ่อแม่ก็ไม่มี คงจะไม่เหมาะหรอกครับหลวงตา
พ่อแม่ของเองเนี่ยต่อไปภายภาคหน้าเองอาจจะเจอพ่อแม่ที่แท้จริงแต่ว่าเก็บแหวนไว้ดีเพราะแหวนวงเนี้ยจะนำพาเจ้าไปเจอพ่อแม่ที่แท้จริง
จริงเหรอครับ
พ่อแม่ถ้าเกิดว่าถ้าพ่อแม่เองเจอแล้วเขาจะต้องรู้ว่าเองเป็นลูกเขา แล้วพระราชโอรสว่ายังไง
วันนี้สิ่งที่ตั้งใจเอาไว้ก็คืออยากจะลาหลวงตา
อ้าว
นั่นกลับสู่ราชวัง
กลับวังเจริญพรขอให้เดินทางปลอดภัย
การไปในครั้งนี้ ก็ไม่อยากจะเดินทางไปคนเดียว อยากที่จะชวนเพื่อน นั้นเข้าสู่ราชวังเพราะว่าเสด็จแม่ของเราเนี่ย เป็นคนที่ใจกว้าง
พระองค์เขารับวังเหรอเขาวังอ่ะ
เขาวัง
หลวงตาผมลา
ฮะ
อยากเข้าวังเขา
ไปเขามั่งเหรอ
หางานทำดิ
เดี๋ยว
จะไปด้วยไปด้วยไปด้วย
จะไปด้วยเหรอ
เอาไปด้วยจะได้ไปเป็นหลวงทหาร
เจ้าข้าหม่อมฉันไปด้วยหรือพระเจ้าค่ะแต่ข้าหม่อมฉันเกรงว่าด้วยศักดินาของข้าหม่อมฉันนั้น จะทำให้พระองค์นั้นต้องมัวหมองให้ข้าหม่อมฉันอยู่ที่นี่เถิดพระเจ้าค่ะ
เจ้าอย่าได้คิดมากไปเลย เสด็จแม่ของเราเนี่ยเป็นคนใจดี
ใจดีจริงเหรอ
ตูดถึงฟ้าป่าถึงข้าวแน่นอนถ้าหากว่าเข้าไปในวังแล้ว
แล้วใจกว้างไหมพระเจ้าค่ะ
ใจกว้าง
กว้างแบบไหนพระเจ้าค่ะ
กว้างอย่างกับทะเลเลย
ใหญ่ไพศาล
เค็มเค็ม
เอ็งไปเถอะไปกับอยู่กับพระองค์ท่านจะเป็นยศถาบรรดาศักดิ์
โอ้โห
ให้สิทธิ์ไปเหรอหลวงตา
มีฝีไม้ลายมือ
เอาใครนั้นไปกันเลยก็แล้วกันไปไปไป
เอาเอา
ดูแลตัวเองด้วยหลวงตา
เดี๋ยวเดี๋ยวเอากูไปด้วยสิ
เอาไปยังไงจะเป็นพระ
ไปกันหมดแล้วกูจะอยู่ยังไงคนเดียวกูกลัวผี
ก็ไม่รู้ก็แล้วแต่สิ
เอากูไปด้วย
ไปไหมเนี่ย
ไปไปไปเดี๋ยวกูไปเดี๋ยวกู
หลวงตา
กูเสร็จก่อนฮะ
พระวัดมีพระองค์เดียวหลวงตาไปแล้วใครจะสึกให้ล่ะ
เออนั่นน่ะสิ ไม่มีใครมึงอะ
ไป
มึงอะ
มึงจะบ้า
พอจะได้ไหม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปอาศัยเรื่อง วัดนู้นได้ไปไปเลยเตรียมเสื้อผ้าเรียบร้อยเลย
ไม่ต้องห่วงเพื่อนไม่ต้องคิดมาก
ใจกว้างเลยนะพระเจ้าค่ะ
ไม่ต้องห่วง
จะควบขี่อาทา เมื่อถึงเวลา ฟ้าสาง ไปด้วย หัวใจ มุ่งหวัง ก็ท้อง เรายังมุ่งมั่น
หลายปีหลายเดือน เราเป็นเพื่อน กันมา จะต้องคอย ไขว่คว้า ไม่ให้ใครมาขวางกัน จะพา มิตรคู่หู นั้นไปอยู่ ด้วยกัน